ทักทายสบายดีตอนสวย สบายดีตอนสวยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ สาว แพงก็มาพี่เล็กคุ้มบ้านน้องนกผูกเนาะ จุดประสงค์ของเฮามาเมื่อนี้กันนี่แหละมามอบของพี่น้องเอ้ย มอบของนั่งอีร้อยถามไอ้เกตน่ะอยู่ไสแม่ว่าซะ ห่วยเกต ถามมึงดูว่า เกตอยู่ในอันนาเฮือนแม่ใหญ่บุ้มบ่หรือเกตไส เกตบ้านน้องนกผูกว่าซะห่วย ก็คิดเพิ่งเติบคือว่าเราไปทำงานเนี่ยนะ ก็เลยให้น้องบูมถามว่าอัน เป็นอันร้านประพรนะบ่นะแมนนะ อันนี้เป็น น้ำใจจากอันแม่ทิพย์พี่น้อง แม่ทิพย์ทาง USA จักคนซื้ออีหยังให้เดี๋ยวนางมาเอาดู จักอีหยังแน่แล้วเอาไปเปิดเบิ่งดู
เอ้ยสบายดี
อ่า ผู้เอาไปอยู่เตียงผู้นางแล้วก็ตัวนี้ นี่นี่นี่ มีทางติบเขานำได้รถ สาว แพงกะต้องสิเมื่อหน้าพี่น้อง เพราะว่า บ้านน้องนกผูกนี่เป็นทางเมื่อหน้า สาว แพง แม่นับทิพย์ซื้อของให้บ่ฮู้ว่ามีหยังแน่เปิดเบิ่งดูหานาง
ปลาทูสองถุง
อืม
ซี่ กินไก่เนาะที่กิน
อืมจังหวะเอ้ยกับบ่ฮู้น้องวูเป็นคนแต่งให้
ที่เป็นไก่ น่องไก่
อืม โอ้หลายอย่างอยู่เนาะ
เออแม่นหลายอย่าง รสใจ
เออมีน่องไก่หัวใจไก่ฮอนดอก ปลาทู
ที่ ร้อน
อืมสาค
ปลาทูสองถุง
ู กะทิน้ำตาลวุ้นเส้นน้ำบ่นะ
โดย
อืม โอ้หลายเติบเนาะ
เอ้ยก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางเอื้อยอ้าย เอื้อยน้ำถีบไอลูกเนาะที่ซื้อให้ ลูกๆได้กินอิ่มกินเต็ม ขอขอมุกขอบใจหลายๆให้เฮงๆรวยๆลำดับรวยๆสุกๆมันๆทั้งผู้เอามาส่งให้คือกัน
<laughs> โดยสาธ
เอ้ยุ ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ
ภาพมองนี้ก็บ่อยากงามเนาะเฮาไปอยากเห็นมันมันตอบแสงเอออยู่ในใครแน่ <laughs> หน้าคนกับขาวขึ้นแน่ <laughs> ตอนนั้นหน้ามืดมืด
หนามือเนาะ
เออ
คนกันนะ
ใส่สาลูกเจ้า
เด้ผู้อยู่เติมผู้ลงมาบ่ลูก
อืม
ซื้อให้ลูกสาวนางคาดี
อันผู้ที่ว่าอันบ่แข็งแรงน่ะก็อยู่ในเทิงนะ
โดยเด็
เว้าเป็นแล้วบ่
โดยเป็นอยู่
เออหักเพิ่นย่างบ่ได้บ่เพิ่นเป็นน่ะ
โดยอย่างบ่ได้
เว้าน่ะเป็น
ว่าน่ะเป็นอยู่แต่อย่างบ่ได้
เออ สะ แพงก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้พี่น้องได้ยินแต่เขาเจ้าเว้า
ลงมาบ่ลูก เด่น
ฮือน่ะบ่
เด่นโดย
เออ
มึงสิเอามาให้กู
ฮือว่าซะ
ไปได้
หาเด้พี่น้องเออเราก็คานไปอยู่หาเด้
สบายดีป่ะลูก
บักใหญ่นังเนาะ
โดยแปดเก้าสิหอดเก้าปีเลยเด็กอะ
เออ
เดือนสิบสองก็หอดเก้าปี
เก้าปี
โดย
ได้ยินแต่อัน
อ่ะดูอ่ะสบายดีลูกสบายดีป่ะลูกสบายดี
เออ
สบายดี
โอ้หน้าตางามอยู่เนาะลูกเนาะ
สบายดีจ้ะ
ย่างบ่ได้เนาะ
โอ้ยว่ากูจะของมันได้
เออ เจ็บบ่นาง อุ้ยบ่เจ็บ
วัดยังได้
ย่างย่างบ่ได้บ่
อยู่
คือบ่เอานี่เอาทางขางมานี่ ตั้งไปโลด
บ่ฟัง
ฮะ
ไปตั้งบ่ได้ป้า
เออตั้งบ่ได้โอ้ยไปตาตัดมันถิ่มเนาะ ตัดมันถิ่มแล้วเอาขาปลอมมาใส่ย่างได้เด้นี่ <laughs> ตัดถิ่มแล้วเอาขาปลอมใส่เนาะ
ตัดบ่
เยี่ยม
มีแต่ยิ้ม
อะไรมันจังสิย่างได้ก็สั่นย่างบ่ได้แล้วแนวนี้ เอ
นางเพิ่นก็อยากไปได้
อนี่แหละ สาวแพงกับห้างก็สิเห็นเป็นมื้อแรกพี่น้องก็ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้า ห้ามกับบ่ได้คอยเข้ามาแถวนี้มันบ่ค่อยมีงานเนาะ
โดย
อ่า
บ่ได้ขอมีงานหยังเด้
คันมีการมีงานอย่างเห็นกัน
ไปไสเพิ่นก็บ่ได้ไปเด้มัน
อ
อยู่แต่ในเฮียนื
ม
บ่ได้ไปไสดอกเป็นการเป็นงาน
อย่าไปใกล้มาลูก
ไปยากมายาก
ไปบ่ไปเข้าโรงเรียน ไปบ่ เยี่ยม
ได้แต่ยิ้ม ได้แต่ยิ้ม
อัน ผู้ที่หนึ่งหรือผู้ที่สองอ่ะนี่
ผู้ที่สอง
ผู้ที่หนึ่งได้สะ
ผู้ที่หนึ่งน่ะบ่ได้เป็นหยังไปโรงเรียนแล้วผู้ที่หนึ่ง
เออ ผู้ที่หนึ่งน่ะผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
เออได้ผู้หญิงด้วยกัน
ผู้หญิงผู้หญิงเบิด
อืม ผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองก็จนเก้าปีเนาะ
โดย
เกิดมาทำอิฐเลยเห็นแขแข่งเพิ่นบิดแนวนี้แล้วบ่
บ่แต่ตอนนั้นบิดน่ะบ่ได้เห็นมีแต่ตีนเพิ่นน่ะบ่ได้คดแนวนี้มันก็ซื่อเด้
อ้าว
แล้วพอเพิ่นใหญ่มากเพิ่นใหญ่มากเลยก็คดเขาคดเขา
เออมันคือเป็นแนวนั้น พี่น้องพังเนี่ยเป็นเรื่องแปลกแท้นี่แต่เกิดมาน่ะตีนกระสืองามอยู่ว่าซะ นี่ พาเฒ่าเพิ่นนี่เนาะพี่น้องสื่องามอยู่
คนใหญ่มากเพิ่นนั่งเพิ่นอันนั้น
บัดใหญ่มาบัดหดเข่าบ่
โดยกับ
เจ้าก็บ่ได้เบ็ดไว้เลยเห็นมันหดนะ
เบ็ดเอื้อมันแต่ว่ามันก็โคตรเขาโคตรเขา
เป็นบัดเป็นบัดสอง เอานี่เอาตะแคงมันนี่ย่างแล้วลูก เห็นเขาย่างนะ <laughs> ยิ้มพี่น้องเอ้ย
ขอบใจนะขอบใจแม่ทิพย์ขอรู้นะ
ขอบใจป้าไหมลูกขอบใจป้าถิบแล้วเนี่ย
ไปไหนดีเพื่อนเสียลูก
เออ
ว่าไปไป
<laughs> อ่ะ สาวแพงกับ สิเมื่อหน้าต่อเนาะพี่น้อง ผู้และเดินทางเมื่อให้เมื่อหน้าเขากะเมื่อเมื่อเบิ่งเขาเบิ่งน้ำกันแส่น้ำอยู่บ่จัก
ข่าวเบื้องหน้า ทางนี้ก็เสคือกัน
จักให้เจ้า
หน้ามาลายแล้วช่องช้ำไห้
เออคอยนะเครื่องให้ค่ะอยู่เครื่องให้
มัน ยังใครแต่เพิ่นชุกบ่ทันละลายถ้าเพิ่นชุกลายก็สิแมบลายอยู่ดอก
อืม อืม สมองเราดีเบิดเนาะพี่น้องมันนี่แหละเสียแต่ขาเรานี่
แต่ค้าไปบ่ได้ ไปได้แต่กระตอดไป
สมองดีเบิด เว้าเป็นเบิดเนาะ
โดย
ได้ยินแต่อันเขาเจ้าว่าว่าอันย่างบ่ได้หั้นนะสาวแพงก็ฮักก็สิเห็น
โดย
ก็ยิ้มดีได้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ยิ้มดี
ดีอยู่กับแม่สามสี่คนแม่ลูกแม่
สดชื่นสดใสบ่ได้เงาได้เงาได้งอยพี่สัง อีนางล่องเอาไม้คันเท้า จับขึ้นอยู่บ่ เอาไม้จับย่างอยู่บ่ลูก
มือเบื้องนี่เพิ่นก็บ่แข็งแรงเด้เอ้ย
เอ
มันใส่ได้แต่เบื้องเดียวมือเพิ่น
อ
บอสติดเครื่องกับนี่นะ
มาฮอดไห้ฮอดหน้าเลยพี่น้องโอ้ย เห็นปิ่งปลาแล้วก็ กลืนน้ำลายเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าเป็นตาแซ่บ บ่ได้กินดนเลยพี่น้อง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งได้ปิ่งปลาคอนี่ อือฮึ คักคักคักพี่น้องมาเด้อกินข้าวบ่ายน้ำกัน ปลาแต่ข้าวหล่นปลาลงตอดลงลีผู้ ซื้อซอยไม่กิ่งหากะสิได้กินนี่ กายนะมันก็ลังเถื่อมันก็ตาย ตายแล้วก็เอามา ลงไห บางอันก็เอาหยัดเข้าตู้เย็นไว้แต่ว่าบ่ได้ปิ้งกิน เมื่อนี้โอกาสดีโอ้ย ปิ้งปลาคอกินอยู่เที่ยงหน้าได้เฮ้ยเมื่อนี้ ปั่นเขาแล้วไปทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ได้สิบเก้าสอบปะสะ เคยเถ่ากระสังน้ำมูกอีกตีอีกตีอีกกากอีกกาก เป็นหวัดเป็นไข้ จักมือเลยเฮ้ย